สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เวลานี้เราอยู่กับแข้งข้างซ้ายเวฟร้อยนะครับ เบิกใหม่ สองพัน กว่า แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าไม่เบิกนะครับ ลูกค้าเลือกที่จะมาซ่อมกับเรานะครับ ก็จุดที่แตกหักนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดใส่สวิตช์ไฟเกียร์นะครับ เวลาใส่ไปแล้วน้ำมันชอบรั่วครับทำให้น้ำมันเครื่องแห้งเครื่องพังบ่อยครับเนี่ยครับสวิตช์ไฟเกียร์ ก็ของลูกค้านะครับ ตรงนี้แตก ตรงยึดน็อตแตกนะครับ แบบนี้ ซ่อมได้นะครับผม ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมได้นะ อย่างตัวนี้ก็เอามาซ่อมครับผม เดี๋ยวเราก็ซ่อมให้ดูกันเลยนะครับผม ก็ขั้นแรกเลยก็ทำการเชื่อมก่อนครับ หาแว่นไม่เจอครับขออภัย <laughs> อ่าเจอแล้วครับผม ขั้นแรกเลยเราก็ทำการนะครับ เชื่อมก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปปาดนะครับ เชื่อมจะนานนะครับ ส่วนปาดให้เรียบผิวเรียบนั่นใช้เวลาแป๊บเดียวครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ล้างผิวก่อนนะครับ ทำความสะอาดผิวก่อนนะครับ เนื่องจากมีกาวมีอะไรพอกมาเยอะแยะเลยนะครับ จะทำให้เชื่อมไม่ติดนะครับ ถึงติดก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ครับ ขูดผิวอลูมิเนียมออกก่อนนะครับ นี่ครับ เอาผิวออกให้หมดเลย นี่ครับ หมดแล้วครับพอลนมันจะเป็นสีฟ้าแล้วครับ ไม่แดงแล้วครับ ต่อไปเราก็จะ เชื่อมจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะว่าผิวได้ไม่เป็นตามดนะครับ เชื่อมผิวสวยนะครับ เนื้อสวยเพราะปาดแล้วเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะค่อยๆเลาะออก เลาะออก อ่ะต่อไปก็จะทำการเติมลวดนะครับ เติมลวดจุดนี้ก่อนนะครับ ใช้ไฟแรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวข้างละลายด้วยครับ ใช้ไฟแค่ พอดีพอดีครับ เราก็เชื่อมเน้นเข้ามาด้านในนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการปาดทิ้งได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวด้านในเราจะใช้ดอกปาดนะครับมันจะเนียนเลยเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แต่จะยากตอนเชื่อมนี่แหละครับ จะรั่วไม่รั่วซึมไม่ซึมนะครับเวลาปาดใช้งานแล้ว อยู่ที่ตอนเชื่อมอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะทำการ ตะแคงตะแคงนะครับ แคงขึ้นด้วยครับ เพื่อที่ว่าจะได้ดูหลายๆมุมนะครับ นี่ครับ อ่าเราจะเห็นมุมนี้ครับ นี่ครับ ก็เอาให้สนิททุกมุมแหละครับ ไม่ให้แบบว่า รั่วได้สักทางหนึ่ง เพราะว่าถ้ามันรั่วแล้วนะครับจะต้องเชื่อมใหม่นะครับผมมันจะเสียเวลาครับ แล้วก็จะทำให้มัน หนาๆไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไป มิลลิ่งทิ้งได้นะครับตรงนี้ นะครับ นี่ครับ อ่า ก็เอาทุกมุมเลยนะครับ มุมนี้แล้วก็มุมนี้นะครับ นี่เห็นไหม ใส่ทุกมุมครับใส่ทุกมุม เชื่อมให้ทุกมุมครับ มันก็จะวางยากหน่อยนะครับเพราะว่า เราใช้หลายมุมครับ เชื่อมหลายมุม อ่านี้มุมนี้นะครับ ถ้ามันร้อนอยู่มันจะเชื่อมง่ายครับถ้าปล่อยทิ้งไว้นานมันหายร้อนมันจะเชื่อมยาก นี่ครับผม อ่า ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เหลือที่ตรงใส่น็อตอีก นะครับ รูน็อตด้านล่างนะครับ ก็คือนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ มันต้องมีน็อต ยึดน็อตล็อกนะครับ เดี๋ยวเราเชื่อมเต็มไปก่อนเลยนะ ไม่ต้องสนใจเชื่อมเต็มไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาสวิตช์ไฟเกียร์ใส่แล้วก็หาตำแหน่งน็อตเจาะทีเดียวเลยนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับแต่อันนี้รอคิวสามวันแล้วนะครับ ขออภัยลูกค้าด้วยครับปกติแป๊บเดียวเสร็จ อันนี้รอคิวสามวันแล้วนะครับเพราะว่าโหงานชุดสี่วาล์วหน้าร้านมึงส่งหมดไปครับเยอะมากเลยทั้งจีอโน่ทั้งลีดทั้งร้อยยี่สิบห้านะครับ งานชุดเยอะมากครับผมสัปดาห์นี้ ทำไม่ทันนะครับ ตรงนี้ก็จะล้างผิวเหมือนกัน ในร่องนี้ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยนะครับในร่องนี้เป็นฝาปิดนะครับจริงๆเราจะเชื่อมพอกให้เต็มร่องเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่อะไรเลยครับตรงนี้นะครับของเวฟร้อย มันยึดน็อตแค่ตัวเดียวแล้วก็ฝาจานไฟครอบเลยนะครับ ก็ทำความสะอาดเปิดผิวก่อนนะครับ เอาเศษ ที่ดินที่น้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเชื่อมไม่แน่นหนาจริงลูกค้าไปขันสองทีเกลียวหักเกลียวแตกอีกนะครับ อันนี้ขันไปเลยนะครับเต็มที่ก็ลูดนะครับผมถ้าขันแรงเกินหรือว่าใช้บล็อก ไฟฟ้าบล็อกลมยิงนะครับ ไม่มีแน่นอนขันแล้วที่เชื่อมพอกหลุดนะครับผม เพราะว่าเชื่อมให้อย่างดีเลยครับ พอกให้ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาเลยนะครับผมไม่ได้พอกโปะๆไว้ข้างบนนะครับผม นี่ก็ เอามาซ่อมได้นะครับรับซ่อมทุกจุดเลยนะครับเกลียวเกลียวพวกนี้ ใช้งานได้แน่นอนครับสวยไม่สวยว่ากันอีกทีครับ อ่า ล้างผิวให้หมด ให้มันขาวเงา ครับ ต่อไปก็จะเติมลวดครับ ค่อยๆเติมขึ้นมาครับ ไฟแรงก็ไม่ได้ครับไฟแรงมันจะไหลออกหมด ไฟเบาเกินก็ไม่อยู่ครับ ขันแล้วหลุดมาเป็นก้อนเลยแหละนะครับ ครับ ก็จะนูนประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลแหละนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวปาดทิ้งได้ครับตรงนี้ครับส่วนเกิน เอาละ เชื่อมก็ประมาณไม่ถึงสิบนาทีครับ เดี๋ยวรอหายร้อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปมิลลิ่งครับผม